สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ยายก็จะมาเคลียร์บริเวณนี้สักหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่ามันรกมากเลย ก็เลยว่าจะมาเคลียร์แล้วก็จะเอามะเขือที่เราปลูกไว้ในกระถางนะจ๊ะ ปลูกไว้ในถุงปลูกอะ เอามาตั้งไว้ทางนี้เพราะว่า เพราะว่าตรงนี้มันจะมันจะโดนแดด ก็จะมาเคลียร์หน่อยจ้ะ ตรงนี้มันจะโดนแดด หญ้าที่ถากนี่ก็จะไม่ไม่ทิ้งหรอกจ้ะ จะไว้จะกองเอาไว้ เพื่อว่าจะได้ไว้ทำปุ๋ย ก็จะทำไปวันละนิดละหน่อย เพราะว่ามันก็ค่อนข้างรกมากเลยตรงนี้ ว่าตอนที่เราทำงานก็เราก็ไม่มีเวลาทำตอนนี้แดดร่มลมตกแล้วก็เอาสักหน่อย หญ้าก็จะเอาไปกองไว้จ้ะ อันไหนไม่นี่ก็ใช้เคียวเกี่ยวเอานะจ๊ะ ก็ถากเอาไว้ ปลูกผักสวนครัวอะไรเล็กๆน้อยๆอะจ้ะไม่ได้ ไม่ได้ปลูกเยอะหรอกค่ะ มันขึ้นดีก็จะปลูกเยอะอยู่จ้ะ พื้นดินก็เป็น หินนะจ๊ะ ก็เป็นหิน เป็นลูกรังมันก็เลยไม่ปลูกต้นไม้ไม่ได้ ปลูกผักปลูกอะไรไม่ได้มันไม่ขึ้น เราก็ต้องปลูกใส่กระถางเอา ก็เอาไปทีละเล็กทีละน้อยจ้ะ ทำเยอะๆก็ไม่ไหวเพราะว่าก็เหนื่อยเหมือนกัน เดี๋ยวกองไว้ก่อนเดี๋ยว ก็มาเก็บเอาไปใส่ กระสอบใส่อะไรไว้ ไว้ใส่ต้นไม้ได้ กองกองไว้ก่อน เขาเรียกต้นกลางป่านะจ๊ะเนี่ย เยอะมากเลย รักษายังไงก็ไม่รู้ไม่ไหว ต้นมันจะอยู่ที่ ต้นมันจะอยู่ที่พื้นดินนะจ๊ะ มันก็ขึ้นไปอยู่ สูงเลย บางทีมันก็ไปรบกวนต้นไม้เรา การออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆจ้ะ ผู้สูงอายุไม่มีอะไรทำก็ ออกกำลังกาย ปลูกผักเอาไว้กินเล็กๆน้อยๆ เท่าที่พอจะทำไหว ตอนทำงานอยู่ก็ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาดูแลหรอกจ้ะ แค่วันหยุดก็เหนื่อย อยากพักแล้ว ตอนนี้ก็มีเวลาหน่อย เลยว่าจะมาทำลองดู เอาแค่ไหว วันละเล็กละน้อยไป วันละสักสิบนาที สิบกว่านาทีก็พอแล้ว ที่ก็ไม่เยอะอะไรหรอกนิดเดียว หญ้าก็เก็บไว้ก่อน ก็เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้แดดร่มลมตกก็มาทำใหม่ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชม ก็ได้ประมาณแค่แค่นี้ค่ะ เห็นหรือเปล่า ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ